สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เด้อ มื้อนี้อยู่เฮือนกับออโต้สองคนเนาะ อยู่เฮือนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน ออโต้กินนม อู้ ขี้ใช่ไหม รู้สึกว่าออโต้ขี้ หรือว่ากินอันนี้วะ กะบ่นะ หรือกินอันนี้วะ หรือออโต้ขี้วะ อืม ออโต้ขี้แหละ ลองดู อ่ะตดซื่อๆ ตดซื่อๆอีแม่ว่าลูกขี้ อู้สิคันส้มพักทุกคน เอานมขึ้นมา เอานมขึ้นมา แต่ว่าต้องซอกพักก่อน โอ้วันนี้ก่อน โอ้เนาะ เดี๋ยวไปเอาสามมาใส่ก่อน อืม ตัวนางนี้เด้อ ตัวนางนี้เด้อ เดี๋ยวแม่ซ้อมหอมก่อนเด้อ เด้อ แม่ซ้อมหอมเด้อ เด้อแม่ซ้อมหอมเด้อ นางทาแม่เด้อ กูเฮ็ดกับโบแล้วทุกคน ถ้าออโต้นอนบนอนจะเชื่อ อันนี้เป็นผักอีคุแล้วทุกคนเนาะ อู้สิเอาห้างมันออกเลย คันว่าสิคันส้มเสื้อดำกันมันกะ มันกะเปื้อน เอาไปทุบก่อนได้นี่ ตัวนางทาแม่เด้อ เบิ้งเด้ออย่าล้มเด้อ ไอ้ลูกจับบ่ได้อันนี้นะมันมันสิเฮ็ดให้ลูกแสบตา อุ๊ย อุ๊ย นี่อย่าล้มนะอย่าล้มนะ นี่นี่ ได้อันนี้พี่ได้นี่ มันเปื้อน เดี๋ยวแม่ซ่อนอื่นให้ลิน พ่อกับตุ้ยออกไปเวียกทุกคน เดี๋ยวออโต้กับแม่ ย่าก็ไปคลินิก เออ ย่าไปใส่ ย่าว่าไหมย่า เว้าดูย่า อย่าเด้ออย่าเด้อ เน่เน่ นั่นนะ เออน้องเฮ็ดนั่นแหละน้องเฮ็ดนั่นเด้อ มันเปื้อน ไอ้ส้มผักอีคูนี่แซ่บแซ่บอันนี้ทุกคน เฮ็ดส้มผักอีคุ ให้ออโต้กิน ออโต้กินส้มผักอีคุกับข้าวเด้อ แล้วอีแม่ปิ้งปลาเธอกินเด้อ โอเคบ่ อะ เอ๊ะ เฮ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อ ต้องมีอันให้ลีนให้จับทุกคน ถึงจะแบบอยากอยู่นำแม่ แบบอยู่ดีอะนะ แซ่บบ่ อืม แซ่บบ่ อืม อืม เจ้าหวา เจ้าหวา โอโจ้หวา สบายดีออโจ้ ต้องซ้อมตุกเก้เอาไปพร้อมทุกคนมาเวลาไปย่างจังอันนั้น น้องอูสิทุบหัวมันดีๆบัดนี้ก่อนสิเฮ็ดอันส้มนี่ เวลาเอาทุบหัวเวลาคั้นน่ะจังแซ่บ สิตัดให้มันสั้นๆ ตอนนั้นเข้าไปตลาดแล้วไปถามเจ้าหนึ่งอัน ขีดหนึ่งสิบพันโลละแสนว่าโอ้แพงรู้สึกว่าแพงเว้ย ก็เลยว่าย่างเลาะเบิ่งก่อน ย่างเลาะไปเจอผู้หนึง อันนั้นโลสามสิบโลโลสามสิบแต่ว่าขี้ไล่ขี้ไล่ก็เลยย่างไปเบิ่งอีก ผู้หนึงพัดผู้นี้แหละอ้าวงามงามละก็เลยว่าโลสามสิบเออก็ใครเด้ โลสามสิบ อันนี้เรียกว่าเป็นแสน เฮ็ดแจ่วกะแซ่บได้นี่ จี้แจ่วตำเสิร์ฟปลาแห้ง สิจ่งไว้จี้ตำเสิร์ฟปลาแห้งเนี่ยก่อน เฮ็ดส้มผักจังซี่ละนะแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดป่นปูป่นปลาเฮ็ดเอาะปลากินแล้วลวกผักกับกินกับโอ้บักแซ่บๆบ่ซั้นก็ปิ้งปลาหรือปิ้งหมู เนาะเอาตัวเนาะ อยากหาแม่เด้ นอนดนแล้วเด้ ดินอยู่นี่ดนแล้วเด้ เรือวันนี้แหละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ฝนตกมา ล้างอยู่นอกอยู่ซะมันเปื้อนแฮงแต่ที่ล้างอยู่ไหน หมอดน้ำ เออโต้ไปนำปู้แล้วปู้มาล่ะ ส่วนสิล้างแล้วไปซื้อผักอันนี้บ่เป็นตาเป็นเป็นตาต่อ ส่วนสิเฮ็ดแล้วขั้นตอนหนึ่ง ล้างเทื่อละอันอยู่เนี่ย อันนี้มันเป็นหัวใหญ่ๆเราต้องทุบ ทุบแล้วคั้นมันจะแซ่บ พูดนะ หอมๆใหญ่ๆเลยทุกคน ตัดสั้นๆเนาะเอาไปทุบก่อนทุบหัวมัน ซ้ำนี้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  ตัดจากห้าท่อนเด้อให้มันสั้นๆเวลา หยุ่มกินจังแซ่บ ส้มผักอิคุ คันว่าประเภทส้มผักนี้อู้จะมักกินส้มผักตัวนี้หลายกว่าอันผักอันที่เป็นผักกาด แต่ว่าผักกาดน้อยก็จะมักอยู่แต่ว่าถ้าคือมักแท้ๆมันมักผักแบบนี้แซ่บกว่าสำหรับอู้เด้ เฮ็ดอันนี้แล้วก็ต้องล้างอีกสองสามน้ำบ่ได้ค่อยสามารถเอาไปทุบตัดแล้วก็เอาคั้นส้ม อันนี้เป็นอันดำๆนี่ก็ต้องตัดออก นี่ทุกคน เห็นบ่ล้างออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะผักอีคุเนาะคันถ้าแบบอยู่ทางภาคใต้นะเขาจะเอาผักอีคุนี่ไปตำใส่เจียวอัน เจียวอันปลากระเต่าทุกคนนี่ เห็นบ่น้องอูล้างแบบสะอาดแฮงค่ะทุกคน มันต้องล้างแบบนี้เลยถึงจะอันนั้นได้เดี๋ยวสิทุบก่อนบัดนี้ ต้องเอามาทุบๆแล้วก็ค่อยคั้น เอามาทุบก่อนเด้อเอามาทุบก่อนแล้วก็ที่ตัดแบบนี้ใส่หม้อนี้ไว้ทุบแบบนี้ได้ทุบ ปาดแบบนี้ ทุบให้มัน หัวแตกอะนะโอ๊ยตาย เปลี่ยนปาก มันกันยากบ่ได้พักอันนี้ โอ้ยแสบตา เอาเกลือใส่ทุกคน เอาเกลือใส่แซ่ก่อน ทุบหมดละเด้อ แช่น้ำเกลือก่อนแช่น้ำเกลือละคั้น แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสักห้านาทีก่อนให้มันยุบก่อนก่อนจังสิคั้นเนาะ ห้านาทีอะทุกคน คั้นก่อน ล้างมือดีอะเดี๋ยวนี้เด้อ น้องอูสิคั้น คั้นเอาน้ำหื้นมันออกก่อนน้องอูสิเอาไปล้างก่อน ล้างน้องอูจึงค่อยสิคั้นเอาแท้บัดนั้นน่ะ อูอูลึงคั้นแต่แบบนี้แบบคั้นเอาเลยอันคั้นบ่เป็นน่ะ ส่วนหลายอูเฮ็ดแล้วจะมักเน่าคันคั้นเอาเลยหั้นน่ะ บ่ฮู้เฮ็ดเว้ย เดี๋ยวสิได้เรียนเฮ็ดแบบนั้นเบิ่งก่อน มันอาจจะบางเทื่อมันอาจจะแบบ แซ่บแต่บางคนก็จะมักแบบคั้นเอาเลย แต่อูคิดว่าคั้นเอาเลยมันจะขิวโพด ค่อยๆคั้นไป คั้นแบบนี้ไป บางอันก็ทุบแรกบ่แรกเนาะ เราคิดว่าแรกแล้วบางเทื่อมันก็ยังบ่แลกสินะ บางอันเขาก็ทุบบนแรกนะทุกคน ทุบแบบโบแตกเนี่ย ได้มาที่ตอนนี้คืน เดี๋ยวน้องอูสิคั้นให้น้ำมันออกก่อน คั้นให้มันได้น้ำมันออกดีๆแล้วอูสิไปล้าง ล้างน้ำเกลือออกน้องอูจังซี่มาคั้นเอาเด้อบัดนี้เด้อ คั้นไปน้องอูสิเอาข้าวใส่สิเอาเกลือเอาแป้งนัวเดี๋ยวใส่พร้อมเนาะ คั้นไว้ให้ปู่ให้ย่ากินแล้วก็ โต้ยผู้ใดกินอยู่ในเฮือนนี่แหละ นี่ทุกคนเอาไปล้างมาแล้วน้องอูคั้นแบบนั้นละเอาไปล้าง ล้างแล้วบัดนี้เราก็ สิเอาเกลือใส่น้องบัดนี้เราสิปรุงเลยเด้อ เอาเกลือใส่บ่ใส่หลายเพราะมันยังมีน้ำเกลืออยู่ ผงชูรสใส่ แล้วน้องอูก็สิเอาอ่า ข้าวใส่นะทุกคนเนาะให้มันส้มเนี่ยเอาข้าวใส่เอาข้าวเหนียวไปล้างน้ำใส่แต่บางคนก็สิเอาข้าวเนี่ยก็เอาน้ำเข้ามาใส่ก็ได้เด้อ บัดนี้เราก็สิมา คั้นเอาอีกบัดนี้ เราก็สิมาคั้นเอาอีก ผักอันนี้มันจะกลิ่นแห้งแล้วมันก็จะหื้นแห้งเลยทุกคน คันบ่ล้างอู้รู้สึกว่ากลิ่นมันแห้งโพดแต่มันก็ขึ้นกับผู้มักล่ะบางคนก็จะแบบว่า อัน บางคนก็จะแบบว่าอัน เอาเลยสินะ ค่อยๆคั่นไป คั่นได้ที่แล้วก็สิมาใส่อู้ไว้ทุกคน ปรุงเอาเดี๋ยวไปเฮียบฮ้อยแล้วเราก็สิมาใส่อู้ไว้ ขนาดตัดแล้วได้นี่ อูซื้อผักอิคุมาแล้วก็มาเฮ็ดส้มเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดส้มแล้วก็จักหน้อยเดินประมาณตอนแลงๆนี้จะมีเขาเอ้ยซันนี่เอ้ยมดอีหยังมาลิ้นนำเนาะเดี๋ยวอูก็สิขอโตวไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องก่อนทุกคน อันนี้เป็นชุดเตเซามาทุกคนเนาะไปตลาดมาเนาะทุกคนเนาะเอาไว้เจอกันที่วิดีโอหน้าเด้ออูก็ยังซิอยู่เวียงจันทน์แบบยังโดนอยู่ทุกคนเพราะว่าซีให้แล้วเวียกให้พาสปอร์ตเด้อให้ออโต้แล้วก็ข้ามไปเอาเครื่องอยู่ไทยแล้วก็ ไปหลายๆอย่างก่อนแล้วจะค่อยสิเมื่อบานเนาะส่วนห้างกะ จะเป็นพ่อเฮ็ดท่าแล้วก็จ้างคนเฮ็ดท่านะทุกคนเนาะเดี๋ยวเลี้ยวมื้อใดก็เลี้ยวมื้อนั้นแหละ <laughs> บ่ตั้งความหวังแล้วตอนนี้นะเอาเวียกเทื่อละสเต็ปให้มันแล้วก่อนเนาะอ่ะเด้อทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีเด้อบ๊ายบาย